ไม่เจอเลย โอเค ย้อนกลับไปดูที่เก่าๆหน่อย ย้อนกลับไปดูที่เก่าๆ ไม่เจออะไรเลย <laughs> ไม่เจอเหี้ยอะไร อาจารย์ตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการTOKUNGนะฮะ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ Minecraft PT2K part ที่ 2 นะครับผมนะ ก็ <coughs> กูทำเสียงแบบนี้ทำไมนะฮะ ก็มากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ part ที่ 2 สำหรับ สำหรับซีรีส์ Minecraft PT2K นะครับ โอเค วันนี้มาเปิดตัวใน Nether นะฮะ ก็จุดประสงค์ของเราในวันนี้คือต้องการหา Netherite นะครับผมนะ ก็นั่นแหละ คือตอนเนี้ยหลงอยู่ในรูนี้สักพักหนึ่งละ เพราะว่า มันจะมีช่วงหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ช่วงหนึ่งดิ มันจะมีอยู่ จุดหนึ่งนะฮะ ที่ผมกับ Habit เนี่ยได้ ขุดไว้นะฮะ เป็นห้องโถงใหญ่ๆเลย แต่ว่า <laughs> ไม่อยู่ตรงไหน กูลืม คือหาไม่เจอนะฮะ ส่วนในจุดตรงนี้เนี่ยคือจุดที่พวกเราเนี่ยระเบิดไว้นะฮะ แล้วก็ที่เห็นเป็นจีบีช่วงแรกแล้วก็เป็น monster แบบเป็น ผู้สาวน่ารักนะฮะ คือก็ลง mod ตาม ชีออนนะฮะ หรือคุณตองนะฮะ ที่โผล่มาในคลิปที่แล้วนะฮะ ก็นะเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยอยากให้ใส่ texture แบบนี้นะฮะ ผมก็อยากให้แบบท่านผู้ชมได้รู้ว่าเนี่ย เมื่อ part ที่แล้วเนี่ย ชีออนเขาใส่ texture อะไร ผมก็เลยจัดให้ละกัน นะฮะ ก็เป็น ตัว texture 2 ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อยละกันเนาะ มันจะเห็นหรือเปล่า ถ้าเห็นของตัวเองใช่ไหมนี่ฮะ ก็คือ Baby Player กับ Q Mob นะฮะ ซึ่ง Q Mob จริงๆมันอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ทีหลังเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราอัดคลิปก่อนนะฮะ แต่ว่า <laughs> กูขุดตรงไหนวะ ชิบหายลืมสาระเลย ว้ายอยู่ตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอ <laughs> คือจริงๆอ่ะ ผมสามารถเอา TNT TNT เหรอ <laughs> เดี๋ยวผมไปเอา TNT แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลา <laughs> นะฮะ ก็เดี๋ยว time skip เลยดีกว่านะครับผมไป ก็ มาถึง Nether เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เราได้ TNT มาประมาณ 64 กับ เอาง่ายๆมันก็คือ 67 บล็อกนั่นแหละ <laughs> นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะหา Netherite ในพิกัดที่ Y17 ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อย ถ้าไม่เจอก็ค่อยต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ขุดบล็อกไปก่อนนะฮะ ให้ มาฮะ ห้องนี้ก็ได้ เปิบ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  เฮ้ย มันไปโผล่ตรงนี้อีกแล้วเปล่าวะ เออว่ะ เฮ้ย หรือตรงนี้เป็นจุดที่พวกเราขุดไปวะ ไม่คุ้นเลย แต่มันมีท็อตอยู่ สมมติว่าตรงน่าจะตรงนี้แน่ๆเลยหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ มันโผล่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห มันมาโผล่ที่ไหนวะ โอ้เว้ย what ต่อตัวขึ้นบล็อกไปก่อน มา ติดหัวอีกสุดยอด โอเค เฮ้ย นี่ปะ เอ้ย นี่ไง นี่ ตรงที่พวกเราขุดไว้ ใช่ไหม ใช่ โอเค เจอที่เรียบร้อยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะโถมระเบิดแถวนี้อยู่ละนะฮะ ก็ มา ได้เวลา ที่ เราจะ วางระเบิด let's go <laughs> อะไรวะ ไป เราไปวางระเบิดดีกว่าครับผมไป ตุ้ม ตุ้ม โอ้ โอ้ เจอ4ก้อนเลย สุดยอด นี่แหละที่กูต้องการนะครับ <laughs> มันต้องอย่างงี้ เออ สูดยาดม เอ้ย สดชื่นนะฮะ มา โอเค มา เดี๋ยวเราจะเอาAncient Debris นะครับ ไปเผา ซึ่งเหมือนในเตาจะมี เตา เหมือนในเตาจะมีถ่านอยู่แล้วปะ ใช่นะครับ ก็เผาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพวกNetherrack อะไรพวกนี้จะไปเก็บนะฮะ โอเค แล้วก็อัปเดตนิดหน่อยแล้วกันนะสำหรับบ้านหลังนี้ นี่มีการตกแต่งอะไรด้านในเรียบร้อยนะฮะ ก็ที่ท่านผู้ชมเห็นเป็น skin ผมนะฮะ มันคือ Armor Stand นะครับ เพราะว่าผมลงเป็น texture ที่ใส่ skin ใน Armor Stand ได้นะครับ มันก็เลยแบบเห็นเป็น skin ตัวเองเนาะ ผมก็เลยใส่มาเพราะว่ามันเฟี้ยวนะฮะ ก็เท่ดีนะฮะ เลยใส่มานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไล่เก็บของก่อนนะครับ หินดำนี้เก็บไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็แร่ที่ยังเป็นออันนี้คือผมจะพยายามเก็บสะสมแร่ที่ยังเป็นแบบ เป็นบล็อกอย่างนี้อยู่นะ ก็พยายามเก็บอยู่นะครับ ส่วนด้านหน้าก็เดี๋ยวจะ ทยอย ขนย้ายนะเพื่อไม่ให้มันหมกอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวอาจจะทำเป็นเหมือนแบบเป็นรถที่กำลังขนของอยู่ก็ได้นะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าจะตกแต่งยังไงนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจซะก่อน นะครับผมความขี้เกียจเข้าครอบงำ เอาไม่ใช่ <laughs> What the fuck โอเค ตอนนี้น่าจะเผาได้สักประมาณ โอ้ จะเสร็จแล้วนะฮะ ก็ไม่แปลกใจอ่ะ Blast Furnace มันก็ต้องเร็วอยู่แล้วอ่ะ <laughs> นะฮะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เก็บ โอเค Magma Block ไปก่อน เนี่ย ที่บ้านเรามีอยู่แล้ว 6 อันนะครับผม แล้วก็จากที่ผมไปขุดมาก็ได้ประมาณ 5 อัน ใช่ไหม 5 แหละนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะได้ประมาณ 5 อันเนาะ ตอนนี้ก็ทองเราร่อยหรอมากนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหากันใหม่นะจ๊ะ เราได้มา 5 อันนะครับ นี่ เรียบร้อยนะฮะ Netherite 5 อัน โอเค ก็ Netherite ถุย Netherite 5 อัน เดี๋ยว <laughs> Netherite 5 อันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้เป็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ ก็คือจะใช้เป็นของตัวเองเลยนะครับผมนะ ถอดชุดเกราะไอ้หนู มา เดี๋ยวผมมาอัปเกรดชุดกันก่อนดีกว่านะครับ นี่เรียบร้อย ใส่มา ใส่มา ส่วนอันสุดท้ายผมจะใช้เป็น pickaxe ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตึบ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  เรียบร้อย ไอ้หนูกลายเป็นชุด Netherite เป็นที่เรียบร้อย โอ้ ไอ้เหี้ยชื่อบัง <laughs> นี่ ได้ชุด Netherite เรียบร้อยนะครับผม EP 3 แล้วได้ชุด Netherite แล้วนะฮะ ต่อไป part ที่ 4 เราจะต้องไปหา Elytra นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้หา Elytra เลยนะ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะฮะ part ที่แล้วก็น่าจะเห็นแล้วแหละ เพราะมันจะมีไข่มังกรอยู่นะฮะ ก็คือเราไปตีมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหา Elytra กันนะครับผมนะ โอเค ก็ก่อนที่จะจบคลิปเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูฟาร์มอะไรนิดหน่อยละกันนะครับ ก็ part นี้ก็เป็นการ solo episode ไปก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆไปดันดาว RoV อยู่นะครับผมนะ ก็เราไม่ได้อยากจะรบกวนอะไรเขามากก็ให้เขาเล่นก่อนไปเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเค นี่คือฟาร์ม monster นะฮะ ที่ ทำไป 4 กำลังเลยนะท่านผู้ชมนะ กำลังเดียวเราไม่เอา เราเอาถึง 4 กำลังเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันใช้ได้ทุกช่องเลยนะครับ ใช้งานได้ทุกช่องเลยนะฮะ ผลผลิตถามว่าดีไหมดีนะฮะ ก็ทำให้เราได้มี TNT ถึง stack กว่าๆเลยนะฮะ แต่ว่า ข้อเสียของมันคือธนูเนี่ยมันเยอะมากนะครับ เพราะว่าก็ไม่แปลกนะฮะ skeleton มันค่อนข้างที่ตกลงมาบ่อยนะครับ แล้วก็นะฮะ เวลาฆ่า skeleton ได้มันก็จะ drop นะฮะมันก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะ drop เยอะนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวนะ กูไม่ได้ขุดหินพี่หลวง โอเค ก็เข้าใจอยู่แหละ มันกดตีอะเนาะ ก็กดกิน โอ้ย พี่กูจะซ่อมชุดมึงอย่าให้กูต้องเสียเลเวลอีกเด <laughs> ชุดซ่อมปะวะ ซ่อมแหละ แต่ว่ามันเหมือนจะ bug อีกแล้วนะฮะ <laughs> คือเวอร์ชันใหม่มันชอบ bug ถอดชุดไม่ได้นะครับผม ก็ค่อนข้างเซ็งนะ บางทีมันถอดชุดไม่ได้และเลเวลมันแทนที่จะซ่อมเกาะมันไม่ซ่อมให้นะครับผม นะฮะ มันก็เลยแบบ มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
A few moments later.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ ก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะ ก็สำหรับ part นี้นะฮะ ผมก็มาโซโล่นะฮะ หา Netherite กันนะครับผมนะ ก็โอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะ ผมใครที่ชอบนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอ้โอ้โอ้อย่างนี้ท่านผู้ชมมึนหัวตายเลย เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครที่ชอบนะครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม ไปแล้ว